โอ้ตั้งขบวนไปไหนกันครับเนี่ย สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ช่องล็อกกี้อินดี้สายจวดครับผม <laughs> ดูดิ จะตั้งขบวนไปไหนฮะ จะไป meeting กันที่ไหนครับผม นำขบวนโดยจานโอครับ ตามมาด้วยม้าขาวทอทงเสียตั้ม ล็อกกี้อินดี้ครับ แล้วก็เสียบอยฮะ ก็เหลือเสียตะครับผม เสียตะยังไม่มาฮะ เสียตะไปเทดินอยู่นะครับ ยังไม่เห็นมาเลย ไปเทไหนเนี่ยเสียตะเนี่ย อันนี้ก็จานชูก็ตักดินใส่ อ่า ให้รถเสียบอยอยู่นะครับ นี่ครับผม ฝีมือดีมากครับจานชูดู ขุดสระ ขุดสระได้เจ๋งเป้งเลยนะจานชูนะ เอ๊ะเสียต้าหายไปไหนเนี่ย นี่ครับ จานชูบอกอยากเกาครับอยากเกาในที่สุดก็ได้เกาครับ นี่ เจ้าสมพงษ์นี่ถ้าครบ ห้าฟันนี่สวยเลยครับ แล้วก็ ขูดดินนี่ไม่ต้องกลัวต้านเลยนะ อันนี้ต้องนู่นแล้วครับ รอไปถึงบ้านกรวดนั่นแหละ ไม่รู้ว่าเท่าแก่จะทำไหม แต่ผมคิดว่ายังไงก็ต้องทำนะ ฟันเจ้าสมพงษ์เนี่ยครับ นี่นี่นี่ มีอยู่ห้าแค่ว ตอนนี้เหลืออยู่สี่แค่วแล้วนะพี่น้องนะ <laughs> ตอนนี้เหลืออยู่แค่ สี่ฟันครับ ก็จะเทตรงนี้ฮะ เทปากบ่อเลยครับ ใกล้ๆนี่แหละครับ เทปากบ่อใกล้ๆเลย นะครับ เราน้อยก็คอยโบกฮะ คอยโบกให้ทีมงานนะครับ ถ้าไม่เกรดไม่ได้ครับ รอยรถเกี่ยวครับ รอยรถเกี่ยว ไม่งั้นแหนมหักแน่นอน วิ่งคลุกลักคลุกลักไปเนี่ย <laughs> อยากแกล้งฮะ แขนสั้นหน่อย โทษทีนะ แขนสั้น แขนคุณไม่ถึงผมหรอก เดี๋ยวไปถามเสียบอยว่าเสียต้าหายไปไหน ต้าไปใส่อะ ฮะ ต้าไปใส่
ตะไป หาเมีย
ไปหาเมีย โอ้
เมียเข้าไปหาเปล่าไปยังไวเลย
นี่ นี่พูดถึง พูดถึงเรื่องจะกลับบ้านไม่ได้เลยนะต้องไปแย่ก่อนเลยพวกนี้
เมียก่อน
อันนี้ก็ เข้าไปเทกันครับแต่ต้องเข้าไปทีละคันสองคันนี่แหละเดี๋ยวรอให้ จานโอออกมาน้องนนท์ออกมานะครับ ดูมันแกล้งฮะดูมันแกล้ง
จันตำเป็นยังเต่า
ฮะ
จันตำมันเป็นยังเหรอ
ตกหลุมพรางนายพัน
ต้องลุกป้ามองมองลุมผมจมไป ว่าแบบ ตกที่นั่นเลยเด็ก
<laughs> มันมืนมันมืน มืนแล้วมันก็แล่นลงไปมันก็ฟี่ไปเลยแล้วก็มันก็สุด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 ลงไปเลย อ่ะเดี๋ยวเรา เข้าไปเทดินครับผม เราก็จะเทใกล้ๆนี่แหละครับปากบ่อนี่เลย วิ่งไม่ถึง สามสิบเมตรหรอก นี่ครับ สั่นดึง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 เลยกล้องผม <laughs> อันนี้ก็ เหลืออยู่ หกคันฮะเสียต้าหายครับ ปกติจะมีเจ็ดคันเพราะว่าเสียตั้มมาครับวันนี้เสียตั้มมามาเที่ยวแรกก็ให้ช็อตเด็ดผมซะแล้วเสียตั้ม เสียตั้มบอกอู้โคตรสวยเลยพี่เมื่อเช้าก่อนออกมาก็ แบตหมด ไปทำเอมาแบตหมดอีกเสียตั้มบอกว่าจะได้มา มาถึงมาจมอีกเที่ยวแรก <laughs> เขาเรียกว่าตายหน้าลัง จมอยู่ตรงที่เสียบอยจม อ่าจุดแรกเลยนะ เออใจเย็นตั้มเอ้ยใจเย็นเอาต้นไม้ไว้หน่อย เนื่องจากว่าต้นไม้เขาต้องใช้ ทำบ้านอยู่เอ้ย <laughs> เราก็จะ ถอยหลังเทศโอ้โห <laughs> เกือบชนต้นไม้โอ้ยมันมีสองต้นครับมองไม่เห็นครับ <laughs> ผมจะเล่นต้นไม้ ดูครับนี่มันมีต้นไม้สองต้น มุมอับครับมุมอับนี่ดูดู พี่น้องผมจะ
พี่ไม่เห็นต้นนี้เหรอ
ไม่เห็นผมเล็งแต่ต้นนี้
ตายตาย
<laughs> เอาละครับผมจะโค่นต้นไม้เขาแล้วดิโอ้ ตายแล้วครับ ดูเนี่ย คิดดูว่าผมปีนขึ้นสูงขนาดไหนนี่ นี่ ผมปีนขึ้นนี่เลยอ่ะ โอ้ยผม
พี่จะเอาต้นนี้ออกป่ะ
ผมจะขึ้นต้นไม้ครับ
โอ้โห
มีใครทำได้เหมือนผมไหมเนี่ย
ตาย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 
ผมยังตกใจเลยเมื่อกี้ เฮ้ย มีต้นไม้ด้วยเหรอวะ <laughs> ตายแล้วครับ ผมจะปีนต้นไม้แล้วแล้ว โอ้ย ตายตายตาย ปลอดภัยดีนะยางผม <laughs> โอ้ พี่น้อง ช็อตเด็ดเลยครับ ดูดูเถ้าแก่เอาไปให้บอยเป็นที่ระลึกแล้ว นี่ ผมจะปีนต้นไม้ครับ เออ เมื่อกี้ยังบอกเสียตั้มอยู่เลย อย่าปีนต้นไม้เขาเด้อ ตัวเองปีนเองซะแล้วครับ โอ้ยตายตายตาย ฮะ ว่าจะขึ้นต้นไม้ดู เมื่อกี้มองไม่เห็นจริงครับ มองไม่เห็นจริงเนี่ย ผมถึงบอกอู้อันตราย เพราะว่ามันต้นไม้เขามันเยอะมาก <laughs> โอ้ยตายตายพี่น้องเลย โอ้ใจหายแป๊บเลยผมอะ ผมที่ผมใจหายไม่ใช่อะไรนะ กลัวยางผมฉีก ไหนอะที่ที คนโบกอยู่ไหนจ๊ะ ผมกลัวยางผมฉีกครับเมื่อกี้นี่อุ้ย ถ้าแบบปึ้งเข้าไปนะ เรียบร้อยเลยนะอ้าว โอ้ยแล้วผมจะรู้ไหมล่ะครับ ก็เล่นไม่ยืนอยู่ที่ให้ผมเทเนาะ โอ้อย่างนี้ก็ตายแล้วไฟอ่ะ โอ้นู่นสุดถนนเลย โอ้ยแหนบข่อยแหนบข่อย เอาอยู่ใส่ละคน ใส่ละผู้โบกไหม โอ้ โอ้ยตาย เขาจะให้เทตรงไหนกันแน่เนี่ย ให้ผมถอยรอบโพนอยู่นี่แหละ โอ้มันยืนอยู่นี่ครับ อยู่ข้าง ถังน้ำมันผมนี่จะไม่เห็นอะไรเลยโอ้ยตายแล้วพี่น้องเอ้ย คลิปนี้โอ้โห ตกใจมากพี่น้องเมื่อกี้นี้ ดูดิต้นไม้อะว่าเยอะไม่เยอะ แล้วผมก็บอกตั้มด้วยนะว่าเอ้ยตั้มระวังต้นไม้เขาด้วย <laughs> ผมจะล่อเองเลยโอ้ย หัวใจหล่นแป๊บเลยพี่น้อง เพราะว่ามันขึ้นอย่างแรงเลยครับเมื่อกี้วืบ คือมันขึ้นไปบนรากไม้ก่อนไงทีแรกอ่ะพอมันขึ้นไปบนรากไม้เสร็จใช่ไหมครับ ล้อหน้าผมมันก็ตกลงตรงร่องรากไม้พอดีไงผมก็หักหัวออกฟึบ แล้วมันก็มีต้นนั้นอีกนะเห็นไหมมันอยู่สองต้นคู่กันน่ะ ตอนที่เราขับมามันเห็นนะฮะมันเห็นแต่ว่าจังหวะที่เราไปจอดอยู่เทียบด้านข้างเนี่ยเราไม่เห็นต้นไม้ไง ผมก็กะจะเข้าช่องนะฮะช่องกลางพอดีเลย ผมกะจะจะหักเลี้ยวเข้าช่องกลางโอ้ ใจแป้วหมดเลยผมเมื่อกี้นี้เรียบร้อยแล้วว่ะกลัวยางฉีกอย่างเดียวครับ ไอ้รถอ่ะมันไม่พังหรอกครับรถ เพราะว่าเราไม่ได้ไปไวเราไม่ได้ไอ้นี่ โอ้ หัวใจหล่นตุ๊บเลยเมื่อกี้ตุ๊บตับตุ๊บตับ <laughs> โอ้ยตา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 ย เท่าแก่ร้องจากเลยครับเท่าแก่รีบจับกล้องเลย เท่าแก่นี่รอช็อตอย่างเดียวเลยนะ โอ้โห นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่น้องๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามต่อคลิปหน้าครับผม ขอให้พี่ๆน้องๆทุกท่านมีความสุขกับการรับชมคลิปนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกๆคันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆน้องๆครับ